และนี่คือบ้านของสจ.ฉัตรชัยมาฉาย นะครับเตี่ยของสจ.ฉัตรชัยมาฉายคือผู้บุกเบิกรุ่นแรกๆที่ทำกล้วยไข่กำแพงเพชร พื้นที่ของบ้านของสจ.เองเดิมก็เป็นพื้นที่สวนกล้วยไข่ยาวจนไปถึง ปั๊มน้ำมันปตท.แถวนี้ทั้งสองข้างทางเป็นสวนกล้วยไข่ทั้งนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ สิ่ง ต่างๆได้เปลี่ยนไปนะครับสภาพเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจต่างๆแม้กระทั่งการทำธุรกิจพาณิชยกรรมต่างๆของ อำเภอขาณุเปลี่ยนแปลงไปจำนวนมากเพราะฉะนั้นสวนทั้งสองข้างทางจึงได้หายไปแล้ว เราก็ไม่ได้เห็นว่าความสวยงามของกล้วยไข่กำแพงเพชรที่อำเภอขาณุเป็นอย่างไร 10 ปีที่แล้วเป็นสวนกล้วยไข่ขนาดใหญ่นะครับ ของตระกูลมาฉายนะฮะปัจจุบันนี้กลายเป็นรีสอร์ทไปละทั้งหมดนี้กลายเป็นรีสอร์ทปัจจุบันนี้กล้วยไข่ขาณุลดลงไปเยอะครับ แต่ก็ยังมีกล้วยไข่กำแพงเพชรในอีกหลายๆอำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอคลองขลุงอำเภอเมือง และก็อำเภอคลองลานนะครับ ซึ่งตรงไหนดินดีก็ยังทำกล้วยไข่ได้ดีนะครับแต่ด้วยความผันผวนทางภูมิอากาศที่ทำให้ ฝนไม่ตกต้องตามเวลา ปัญหาของลมพายุนะฮะซึ่งหนักหนาสาหัสสากรรจ์ ก็เป็นส่วนที่ทำให้กล้วยไข่ซึ่งเป็นกล้วยต้นเล็กนะฮะล้มง่าย นะฮะมันเลยเกิดการดูแลยากขึ้นกล้วยไข่กำแพงเพชรเมื่อดูแลยากแต่ราคาไม่แพง ก็เลยไม่มีเหตุจูงใจที่ทำให้ชาวสวนปลูกนอกจากว่าชาวสวน คนคนนั้นรักที่จะอนุรักษ์กล้วยไข่ไว้นะครับเพราะฉะนั้น อัตลักษณ์ของกล้วยไข่กำแพงเพชร กล้วยไข่กำแพงเพชรมีความหวานนุ่ม แตกต่างจากที่อื่นเมื่อเวลาได้ทานสาเหตุเกิดจากดินทราย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของดินในกำแพงเพชร ที่อื่นมันจะเป็นดินเหนียวนะฮะแต่ที่นี่เป็นดินทราย ก็เป็นเรื่องน่าแปลกแม้กระทั่ง ในท้องน้ำของแม่น้ำปิงช่วงกำแพงเพชรก็เป็นดินทรายครับ สมัยก่อนปลา น้ำจืดจะอร่อยมากนะฮะเพราะว่าเป็นปลาที่เป็นดินทรายเพราะอย่างนั้นนะครับ ยังมีธาตุอาหารอีกจำนวนมากที่มีความแตกต่างอันนี้เกิดจาก น่าจะเป็นของระบบนิเวศในสมัยโบราณที่ทำให้กล้วยไข่กำแพงเพชรจึงมีลักษณะเด่นออกมาส่วนปัจจุบันนี้ธาตุอาหารยังมีซึ่งเราสามารถเพิ่มเติมได้โดยณวันนี้เนี่ยเรามีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเพื่อจะพัฒนาดินและฟื้นฟูดินให้กลับมาเป็นดินที่มีอัตลักษณ์เพราะฉะนั้นอัตลักษณ์ทางภูมิศาสตร์จึงทำให้เกิดผลผลิตที่มีอัตลักษณ์ ตรงนี้แหละครับคือพื้นที่ขาณุโมเดลที่เป็นตัวอย่างแปลงเพาะ และปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชร โดยเราริเริ่มที่จะฟื้นกล้วยไข่กำแพงเพชรของอำเภอขาณุขึ้นมาใหม่คือเป็นกล้วยที่ปลูกคู่กับนา นะครับ ปลูกคู่กับสวน แล้วเราขยับ ให้เกิด ความเป็นนิเวศ เราจะคืนนิเวศสู่แปลง เพราะฉะนั้นผลผลิตของเราทุกชนิดจะต้องเป็นอินทรีย์ แต่ไม่ใช่อินทรีย์ที่เป็นใบ certificate แต่เป็นอินทรีย์ สิ่งแวดล้อมครับ สังเกตนะครับ ต้นของเขาจะเล็ก นะครับ ดังนั้นเมื่อลมมาเขาจะล้มง่าย นี่คือสิ่งที่ สภาวะแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป ภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป จึงทำให้กล้วยไข่กำแพงเพชรนั้น ดูแลลำบาก แม้บางครั้งเนี่ยเราจะมีไม้ค้ำแบบโบราณ แต่ด้วยลม ที่ในสภาวะแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปในสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนไป ลมก็เปลี่ยนทิศตลอดเวลา ครับ การปลูกกล้วยไข่หรือการฟื้นฟูกล้วยไข่กลับมาใหม่ จึงจะต้อง ทำทั้งระบบ ทั้งไม้ใหญ่ ไม้เล็กนะครับ ขณะเดียวกันก็ทำนา ซึ่งเรียกเป็นนาอินทรีย์ เหล่านี้จะต้องอยู่รวมกันนี่แหละครับ คือเราคิดว่าเป็นจุดแข็งของเราที่จะส่งมอบให้กับผู้บริโภค